สวัสดีครับ นี่จะมารีวิว ตัวจอ iPhone Xs Max นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอ AMOLED นะครับผม ตัวนี้ทางร้านก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตัวจอจะเป็นตัวแบบ LED นะครับ ตัวนี้เป็นจอแท้โรงงานนะครับ โรงงานนะครับ ที่ทางร้านใช้อยู่นะครับผม จอมันจะมี 2 ชนิดนะครับ จะเป็นแบบ LCD นะครับ ถ้าเป็นแบบ LCD นะครับ มันจะไม่สามารถ Copy ค่า True Tone ลงบนจอใหม่ได้นะครับ แต่ตัวที่สามารถ Copy ค่า True Tone ลงที่จอใหม่ได้จะเป็นตัวจอ AMOLED เท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถ Copy จอ True Tone จากจอเดิมเข้ามาเขียนใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาเทสดูนะครับว่า มันสามารถใช้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับผมก็มันก็จะมีโหมด True Tone โชว์ขึ้นมานะครับ ก็เราก็กดใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นจอ LCD นะครับ จอ LCD มันจะบอกว่าเป็น LCD ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้เครื่องลูกค้า ตกน้ำทะเลมานะครับ ตัวนี้เป็นจอเดิมที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตกน้ำทะเลมาก็เลยทำให้จอภาพนะครับช็อตแล้วก็มืดไปเลยนะครับมืดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความ smooth ของตัวหน้าจอมันนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับอัตราการลื่นไหลของตัวหน้าจอก็ ลื่นปกตินะครับ สีก็สวยคมชัดเหมือนจอแท้เดิมที่ติดตัวออกมานะครับ นะครับ ครับเป็นไรนะครับ ครับผม นะครับ นะครับ นะครับผม นะฮะ ความสว่างก็ เต็มที่นะครับเหมือนกับตัวจอแท้นะครับ นะครับผม กด Wi-Fi ก็ได้นะครับ ก็ นะครับ นี่ครับก็โอเคนะครับผมจอตัวนี้ก็ถือว่า เทียบเท่ากับตัวจอแท้จริงๆของมันก็ประมาณ 99% ได้เลยนะครับผมก็สีสวยคมชัดนะครับเล่นเกมได้ปกตินะครับผมครับ นะครับ นี่นะครับลื่นไหลนะครับ ครับผม นะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็เทสหน้าจอให้ลูกค้านะครับเรียบร้อยดีนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นจอตัวนี้นะครับ